ร่วมเปิดศึกโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้
ราศีใดในช่วงนี้จะรวยเปี้ยงเพราะเสี่ยงโชค
ราศีนี้เลยครับพศ
ราศี
ดาวโอเค
ราศี พิจิก
พิจิกครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยราศีที่จะรวยที่สุดเนี่ยถัดจากราศี เมื่อปลายปีที่แล้วเป็นราศีตุลต้นปีนี้คือราศีพิจิกครับที่จะมีเงินเข้ามามากที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่รวยอันดับหนึ่งในพอในพศนี้
คือราศีนี้
ราศีพิจิกนะครับผมและที่สำคัญคือจะได้โชคลาภมาแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ที่สำคัญคือผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคมาโดยความเสน่หา
นี่นี่ดาวนี่
อาจารย์นี่ฉัน ย้ายไปอยู่ราศีพิจิกได้ไหม
ก็เชิญย้ายเลยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วดวงตอนนี้เนี่ยราศีพิจิกคือดวงที่เป็นคนโดดเด่นเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นแล้วได้เงินเยอะมากๆและที่สำคัญคือถ้าได้มาแล้วก็หมั่นทำบุญด้วย
เออ ครับ อืม
นะครับผมราศีพิจิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ราศี
ตอบแบบสอนเพชร
ความความรวยเนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะแยกแยะ
มาแล้ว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 
ราศี ราศีราศีที่ที่ผม
ราศี
จันเพ็ญองค์ประกอบ
ครับ ครับผม
กรกฎ
กรกฎ ผมถูกครับเพราะว่า
แล้วข้างล่างอะไรภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่น
เหมือนคล้ายๆจตุคามมันนะ
อ่า
เออ
อ่าลองดูภาพไหนแตกต่างกับภาพอื่น
ไม่ต่างอ่ะ
ภาพสองกับภาพภาพสองกับภาพห้า
ไม่รู้จริงรูปงู
ครับ พี่ลิงตอบถูก ไม่รู้จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะ
เราได้อะไรจากเขาไหม
อ่าถ้างั้น
คือ เนี่ยการแล้ว
ตอบก่อนทำไมถึงตอบพี่ไฮ
ทำไมเป็นกรกฎ
เออทำไมเป็นพี่ไอ
เพราะว่าอายุป้าแต่หน้านางสาว
อ๋อ
อ่า
อายุป้าแต่หน้านางสาวอ๋อพูดดี
อายุเอ้ย
พี่ไฮเขาไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
สันทัด
ไม่ค่อยหนีไปจากทางไหนเลยคือมุ่งอยู่ทางนี้ ที่เท่าที่ฟังดูแล้วก็เลขต่อไปให้ให้แทง อายุของพี่เองเลยนะ
เหรอ
แล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
เอาใกล้ๆเลยใช่ไหม
เก้าสิบเก้าศูนย์
เอ้ยไม่ถึง
โอ้
อายุพี่บวกกับรถคันแรกที่ใช้
บวกกับรถคันแรกที่ใช้
รถคันแรกที่ใช้
ทำไมอ่ะ
ของใครก็ได้รถคันแรกของใครก็ได้ถามว่าใครใช้
มั่ว
ครับไม่ไม่มั่วแถวบ้านผมนี่มาหาผมประจำเลยนะ
มาขอเลขเหรอ
มาหาทำไม
ตามตบผมเนี่ย
แล้วพี่ไฮตอบว่าราศี
ลอกอาจารย์ค่ะ
พิจิก
ไม่รู้จะเอาใคร
น้องดาว
นะ
ลอกอาจารย์ชาวดูเขามีออร่าโอเค
ดูเขามีออร่า ดูเขามีออร่า เชื่ออาจารย์สักนิดหนึ่งนะคะ
มาถึงลูกคุณไฮนะครับ
ค่ะดูคนทำไมหน้าเหมือนกันแล้วเหรอ
ทำผมเหมือนกันหน้าเหมือน
เออ
เออ
กันแล้วตอนเนี้ย
แล้ววันนี้ชุดกับกายนี่ไม่ได้
ชุดก็เหมือนกันด้วย
เออ
นัดกันนะ
เหรอ แล้วพี่ตั๊กแตนตอบว่าราศี
ราศี สิงห์ พี่กอล์ฟ
ฮะ
ทำไมถึงเป็นพี่กอล์ฟครับ
นี่ไงตาถึงอีกคนแล้วไง
อ่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงเป็นพี่กอล์ฟคนพันนั้น
เหมือนเคยอ่านเจอในหนังสือ แล้วจำได้ว่ามันมีอยู่สองราศีที่ที่เด่นๆในในใน
ในการซื้อ
ใช่ค่ะก็จะเป็นพิจิกกับ
สิงห์
สิงห์
แต่หนูเลือกสิงห์
ใช่เมื่อกี้พ่อพี่เชาๆเลือกพิจิกไปแล้วก็เลยเลือกสิงห์ดีกว่า
อยากถูกคนเดียว
ถ้าถูก
ไม่อยากเหมือนเขา
ไม่อยากเหมือนเขา
เออใช่
ครูอ้วน
ว่ามีความรู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะ
อ๋อกลับบ้านก่อนไหมครู
ไม่คือหมายความว่าตั้งแต่ตลอดชีวิตมาเนี่ยไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย ว่ากำลังมีความรู้สึกว่าการที่เราจะต้องจะต้องได้โชคอ่ะมันเหมือนกับว่าเราต้องมีดวงกับมันด้วยเหมือนกันนะ
เขาต้องเดินเข้ามาหาเรา
หนึ่งเราต้องเดินเข้าไปหาเขาเขาต้องเดินเข้ามาหาเราเราต้องเจอเจออ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ว่าก็เลยกำลังคิดว่าเราเนี่ยเหมือนเหมือนไม่มีอ่ะไม่มีดวงทางด้านนี้แต่ว่าไปอ่านดูแล้วเขาบอกปีนี้เนี่ย ราศีเมษราศีตุลเนี่ย จะดี ดีในเรื่องของทุกๆอย่างเลยเงินทองจะไหลมาเทมาแต่ว่าอ้วนราศีเมษอ้วนก็เลยคิดว่าอ้วนจะไม่ทายราศีเมษเพราะอ้วนไม่เคยได้โอกาสเลยในการถูกก็เลยคิดว่าจะเป็นราศี
ราศี
ตุล พี่ดาวหน้าเหมือนโดนของ
ยังไม่รู้เลย
หน้าเหมือนไม่ได้ไม่เหมือนหน้าไม่เหมือนถูกลอตเตอรี่หน้าเหมือนถูกของ
ลอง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 ทำหน้าตาแบบถูกรางวัลที่หนึ่ง
และคุณดาวขำมินคุณได้รับรางวัลที่หนึ่ง
คือเขาเคยเอา
เดี๋ยว
ลอตเตอรี่มา
เขาประกาศได้รางวัลอยู่
ครู
คุยครู
ตอบเขาทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครูครูไม่เกี่ยวลิง
ขอโทษ
ถามเขาทำไม
ดาวมีคนตอบดาวนะ
ดาวด้วยใช่
คือแปลกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยสักครั้งเดียว
จริงว่า
ไม่เคยเลยแต่ว่าถ้าพอมีคนทายแบบนี้เดี๋ยวต้องลองสักงวดนึง
เออ
เมื่อก่อนคุณไฮอาภาพรก็ไม่ซื้อ หลังจากคุณยิ่งยงชักนำเข้าวงการ หลังจากนั้น เอาสักใบไหม ตอนนี้ซื้อ สามสี่สิบใบนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวหนูท่าทางจะต้องติดไปตลอดแล้วล่ะ
ให้ซื้ออายุตัวเองแล้วก็รถคันที่ขายได้
ไม่ต้องพูด
แล้วดาวตอบว่าราศี
นี่ค่ะ
ราศีกัน
พี่เชาเชา
อ่า
คือดาวแค่รู้สึกว่าพี่เชามีความรู้เรื่องนี้เยอะมากเลยอ่ะพี่เชาจะต้องรู้แน่เลยว่าแบบงวดไหนควรจะซื้อหรือแบบหลังๆมา เขาเรียกว่าอะไรศาลศาลที่บ้านก็ให้โชคตลอด
ก็เลยตอบพี่เชาค่ะ
เป็นวินาทีนั้นนะเออโอเค
ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่กาวตอบว่าราศี
ครับ
ราศีสิงห์ตัวเองนะพี่จ๊อบ
ใช่
ทำไมครับ
คือเขาบอกว่าเวลามีใครอวยพรเราเนี่ยให้รับมาให้หมด
อืม
นะเมื่ออองตวนก็อวยพรมาตั๊กแตนก็อวยพรมาเราก็ต้องรับเอาไว้เพราะว่าผมเนี่ยปกติเวลาแบบว่าเอาไว้ง่ายเลยนะเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เนี่ยผมเนี่ยมักจะซื้อแล้วก็แจกให้กับคนขายด้วย
อืม
อ่า
เฮ้ย
เออ คือเรารู้สึกว่า
ผมนึกว่าคืนให้เขาใบหนึ่งเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เราซื้อเราก็อ่ะให้เขาใบหนึ่งแล้วก็บอกอ่ะใบนี้ไม่คิดตังค์นะ
ไม่ได้สิ
เป๊
เราซื้อเราต้องจ่ายเขา
อันนี้เลือก อันนี้เขาเรียกเลือก
เออ เหรอ
ไม่ได้ให้
เอาต้องจ่ายตังค์เขาเหรอ
เออ
จ่าย
ผมว่าทำไมอ่ะพอพี่เดินออกจากร้านอ่ะเขาให้พี่ตลอดเลย
เออรู้เว้ย เอาเราต้องจ่ายเหรอ
ครับ
เอาเรารู้ว่าเออเราแบบเป็นคนดีเว้ยเออ
เออ
เออ
ก็เออเนาะก็คืนให้เขาอ่ะ
เรียนที่ไหนอะ เรียนที่ไหน
อย่าเลิกสงสารสถาบัน
โอเคพร้อม
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยเปรี้ยงเพราะเสี่ยงโชคคือราศี ราศี พิจิกครับ
ราศีที่ในช่วงนี้จะรวยเปรี้ยงเพราะเสี่ยงโชคในสิบสองราศีมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์เสี่ยงโชคกันได้หมดแต่ราศีพิจิกโดดเด่นที่สุดครับก่อนวันที่ นะครับสิบเจ็ดมีนาคมเนี่ย มันเป็นเวลาที่มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภสูงมาก เพราะดาวพฤษฎีโคจรอยู่ในเรือนการเงิน และประเด็นสำคัญเลยในวันที่สิบหก เดือนมีนาคมเนี่ยดาวจันทร์โคจรทับดวงชะตาชาวราศีพิจิกมันจะชื่นใจไงเลขเด่นจากดวงดาวดาวพฤษฎีเลขห้า ดาวอังคารเลขสามดาวจันทร์เลขสองเนี่ยนะครับ บอกดาวเด่นที่เป็นมุมของดาวที่ให้คุณให้โชคกับคุณที่เกิดในราศีพิจิกราศีอื่นต้องดูในปฏิทินโหรครับราศีที่ในช่วงนี้เนี่ยจะมีโชคก็ขอให้คุณนั้น อย่าประมาทอย่าโลภเราทำมาหากินด้วยอาชีพที่สุจริตเนี่ยนะครับก็ทำให้เต็มกำลัง เสี่ยงโชคทุกวันที่หนึ่ง สิบหกก็เป็นไปตาม สมควรไม่ใช่ว่า เสี่ยงสุดตัวทุ่มสุดชีวิตอย่าเด็ดขาดหวังว่าชาวราศีพิจิกในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันเสี่ยงโชคจะไม่ซึมเศร้า ให้มีโชคสมหวังสมปรารถนาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะรวยเปรี้ยงเพราะเสี่ยงโชคได้แก่ราศีพิจิกฟันธงครับ
เอ้ยอาจารย์บอกมาเลยนะห้าสามสอง
ใช่เมื่อกี้หนูแอบจดไว้ในมือแล้ว
เออ
ว่าจะต้องลองสักงวดหนึ่ง
เออไม่แน่นะ
เกิดมาไม่เคยซื้อเลยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
แม่ซื้อไหม
แม่หนักมาก
เออแม่ไม่ใช่แค่ซื้อแม่ถึงขั้นขายเลย
เปิดเป็นเลย
เอ้ยไม่ใช่
ที่บ้านชอบมากชอบเรื่องเสี่ยงโชคมากยิ่งกว่าเหมือนแบบงานเลี้ยงปีใหม่อีกนะ ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอ่ะ
เออคืออย่าหลงกับการเล่นมากเกินไปแค่นั้นแหละไม่เป็นไรที่เหลือคุณก็จะเล่นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรผมว่านิดหน่อยได้
อ่ะอาจารย์ลักษณ์ก็บอกว่าเอออาจจะมีดวงแบบว่าเรื่องโชคดีเนาะเรื่องแบบว่าตัวตัวเลขเสี่ยงดวงแล้วเรื่องความรักล่ะคะ
พี่ยิ้มแบบนี้หนูกลัวทุกที
อะไรอ่ะ ถามว่าแล้วเรื่องความรักล่ะ
เอาฉลองเลยดีกว่าไหมล่ะเออฉลองเอาแกงส้มมาแกงส้ม เอาแกงส้มมากินหน่อย
ตอนนี้ happy
ดีค่ะ happy
จะเปลี่ยนเป็นแกงโฮะไหม
ไม่ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยน
แกงส้มดีกว่านะ
ดีค่ะดีค่ะ
เออเอามีความสุขก็ดีพวกเราก็คอยดูอยู่ห่างๆนะลูกโอเคความรักก็ดีนะครับแถมมีเกณฑ์จะรวยเปรี้ยงอีกต่างหากนะครับเอาของดีไปหนุนดวงกันดีกว่านะครับ เอ ไอ เอส Lucky Number นะครับมอบซิมเบอร์เสริมดวงสิบสองราศีพิเศษคัดเบอร์สวยมาเพื่อรายการศึกสิบสองราศีเท่านั้นนะครับ มอบให้ด้วยนะครับ
ได้เบอร์เฮงๆแบบนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะมีข่าวดีเมื่อไหร่รีบมาบอกด้วย
อ๋อ
หมายถึงไม่ว่าจะข่าวดีเรื่องแบบว่าการเสี่ยงโชคหรือว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าความรักอะไรก็มาอัปเดตด้วย
ค่ะ
วันนี้ค่ะมีคนตอบถูกสองคนนะคะได้ก็คือพี่เฉาเฉาและพี่ไห่
เอาเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าสองท่านนี้จะถูกอีกหรือไม่สักครู่เดียวครับ
เป็นคนไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ไม่ค่อยเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะแต่ว่าคราวเนี้ยโอ้ทุกคนฟันธงมาขนาดนี้แล้วเนาะเราก็ต้องต้องลองสักงวดหนึ่งเหมือนกันค่ะ <laughs> เราเชื่ออย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าดวงเราจะดีแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเรายังเชื่อในความพยายามเชื่อในความคิดว่าเราเป็นคนลิขิตชีวิตตัวเราเองมากกว่าเชื่อเรื่องดวงด้วยพอมีเรื่องดวงมาเสริมปุ๊บเดาว่าคนที่พยายามรวมถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูค่ะเอาเท่าที่กำลังทรัพย์เรามีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะให้ไปเสี่ยงกับตรงนั้นมากแต่เราเชื่อว่าชีวิตก็น่าจะดีขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ
ไก่ร้องไง
โอ้โอ้โอ้
แล้วถ้าไก่ทางใต้ร้อง
โอ้โอ้เดี๋ยวนี้เหรอ ตัวเองค่ะราศีเมษตอนนี้ขจรกระจายกันไปเยอะเลยว่าโรงเรียนของครูอ้วนเนี่ยแพงมากคำพูดอย่างนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องไปปรับในองค์กรของเราอย่างรีบด่วนมิฉะนั้นเราอาจจะเจ๊งได้